กดออเดอร์แล้วไม่กล้าถือมันเป็นเพราะลึกๆแล้ว เราไม่เชื่อ ว่ามันจะถึง <laughs> นะครับเป็นเพราะลึกๆแล้วเราทั้งไม่เชื่อแล้วก็ไม่รู้แล้วก็ไม่เข้าใจด้วยว่าทำไมมันถึงต้องถึงแล้วก็มีความกลัวด้วยกลัวว่ามันจะไม่ถึงกลัวว่ามันจะชน stop loss คุณเห็นการผูกของอารมณ์ปะ เห็นปะเห็นปมของอารมณ์ปะมันแบบมันผูกเชื่อมเป็นเงื่อนนะครับมันติดกันเป็นไปหมดเลยอ่ะ มันเลยไม่สามารถถือถึงได้ ดังนั้นวิธีการทั้งหมดนะใครที่ตอนแรกที่พิมพ์มาบอกผมเนาะว่าโอ้โหเนี่ยไม่เคยชนะเลยครับ คุณต้องกลับไปแก้ที่ต้นเหตุให้มันถูกต้องด้วยนะ วิธีการแก้ที่ต้นเหตุนะครับ 1 คุณต้องมาแก้ที่เทคนิคการเทรดก่อน เนาะ ลองถามกับตัวเองดูไหมว่าตอนนี้เทคนิคของคุณมันดีพอแล้วหรือเปล่าหรือการเทรดของเรายังเป็นแบบเดาๆยังไม่มีหลักการมารองรับยังไม่ได้มีการ confirm หรืออะไรแบบเนี้ย get ไหมคนส่วนใหญ่อะครับชอบคิดว่าเราเนี่ยก็รู้เทคนิคแล้วนะเรียนแบบจับใน YouTube ตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างใช่ป่ะแต่ว่ามันยังไม่แตกฉานในเทคนิคไง พอมันยังไม่แตกฉานในเทคนิคครับมันยังมีอะไรที่เรายังไม่รู้ข้างนอกอีกเยอะไปหมดเลย มันก็เลยเกิดความลังเลไม่มั่นใจ get เนาะแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะได้ความมั่นใจนะครับมีการ confirm ที่มันถูกต้องมีอะไรแบบเนี้ยแนะนำคุณก็ควรที่จะมาเรียนกับคนที่เขาสำเร็จแล้วเรียนกับคนที่เขาเทรดแบบง่ายๆแล้วอ่ะเขาจะมีวิธีการพูดเขาจะมีวิธีการสอนคุณที่ทำให้คุณสำเร็จง่ายๆแบบเขา get ปะถ้าเกิดคุณได้เรียนเนี่ย101 102 103นะคุณจะแบบแตกฉานเลยแล้วก็ทบทวนหลายๆรอบนะ เดี๋ยวคุณจะเทรดได้นะครับเนี่ยคุณดูนะหลายๆคนกว่าจะมาเจอผมเขาก็ไปเรียนมาหลากหลายเทคนิคแหละแต่มันเหมือนกับมันจับประเด็นกันไม่ถูกเนาะแต่พอได้มาเรียน101 102 103นะครับ มันคือการเรียบเรียงเนื้อหาที่เป็นลำดับอะ สอนตั้งแต่เริ่มต้นว่า เปิดกราฟมามันจะดูอะไรก่อนควรพิจารณาอะไรเป็นลำดับขั้นตอน แล้วก็มาเป็น pattern การ confirm pattern ทำยังไงจังหวะการเทรดต่างๆเป็นยังไงบ้าง มันเลยทำให้นักเรียนของผมมี win rate ที่สูงแล้วกำไรกันต่อเนื่องตลอด นะครับเนี่ยหลายๆคนมีกำไรกันหมดแล้วนะดูรีวิวหน้าเพจได้นะครับกำไรกันแบบตลอดต่อเนื่องเลย ดังนั้น คนที่บอกว่ายังไม่ชนะตั้งแต่แรก ให้กลับมาฝึกเรื่องของเทคนิคโอเคไหมครับ ใครที่อยากจะทำกำไรได้อย่างยั่งยืนนะเรื่องเทคนิคมีความสำคัญมากนะครับอย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองรู้แล้วเพราะถ้าเกิดตัวเองรู้แล้วคุณจะต้องทำกำไรได้แล้วจริงเปล่า ถ้าคิดว่าตัวเองรู้แล้วมันต้องทำกำไรได้แล้วครับ แต่ปัญหาก็คือยังไม่รู้ นั่นแหละและยังไม่รู้ว่าตัวเองไม่รู้อะไรจริงป่ะดังนั้นคุณควรจะมาเรียนตรงนี้นะครับเนี่ยของผมทั้งหมดเนี่ยเลยถ้าคุณไม่รู้จะเริ่มกับใครนะมาเริ่มตรงนี้ที่นี่นะครับกับผมนะผมสอนคุณเป็น step ละ บางทีคุณไปเรียนท่าไม้ตายของคนอื่นๆมาเนาะแต่ว่าเนื้อหามันอาจจะไม่ปะติดปะต่อกันนะครับผมมั่นใจเลยว่าผมถ่ายทอดรู้เรื่อง Get ป่ะถ่ายทอดรู้เรื่องนะครับ แล้วเรียงลำดับเป็นขั้นตอนมา เป็นแบบนี้เนาะงั้นสรุปนะครับ การที่คุณจะเทรดให้มันชนะนะหนึ่งก็คือเทคนิคการเทรดของคุณ คุณต้องทำ win rate ให้ได้ เนี่ย win rate ต้อง 75%ขึ้น get ป่ะมันต้องฝึกฝนครับ ถ้าเกิดใครยังไม่เคย backtest ยังไม่เคยฝึกฝนตัวเอง มันก็ไปต่อไม่ได้จำไว้นะ win rate ต้องกี่เปอร์เซ็นต์ขึ้น 75%ขึ้น ถึงจะรอดในตลาดนะครับทำไมผมถึงบอกว่า win rate ต้อง 75 รู้ป่ะ บางคนบอก win rate 60%ก็ได้นะ win rate 50 ก็ได้ ถ้าถือ RR มันจะมีเรื่องหนึ่งครับ คือเรื่องของกำลังใจ คุณลองนึกภาพตามดีว่า ถ้าสมมุติอะเทรด 10 ครั้ง คุณเสียไป 4 ชนะ 6 แต่ว่าเสีย 4 ครั้งต่อเนื่องกันอะคุณจะรู้สึกยังไงครับเดี๋ยวลองคิดภาพตามดิถ้าเกิดคุณเทรดเสีย 4 ครั้งต่อเนื่องกัน คุณจะรู้สึกยังไง มันจะไม่กล้าเทรด มันจะหลอน มันจะแบบยังไงอะคุณจะเสียทุนไปแล้วอะแล้วก็หมดกำลังใจ เห็นปะดังนั้นมันจะดีกว่านี้ครับ ถ้าเกิดคุณฝึกฝนตัวเองให้มี win rate ที่สูง จากเทคนิคที่มันใช่ เทคนิคที่มันสามารถทำได้ โอเค ตั้งแต่ที่ผมทำกลุ่ม 102 ตรงนี้มาเนี่ย บอกเลยว่า win rate ละ 80%ขึ้นเนาะ เทรด 10 ชนะ 8 แพ้ 2 อ่ะ ส่วนใหญ่กำไรกันหมดนะครับ เหลือกำไรในราย week ด้วย แบบนี้ดีไหม win rate 80% ขึ้นแบบนี้ดีไหมทุกคน ถ้าเกิดดีพิมพ์บอกด้วยว่าดี